สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
บดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
อ่าปีใหม่ปีนี้นะครับ
อวยพรกันหน่อย
ปี หกสิบเก้า แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนๆทุกๆท่านนะฮะที่
ครับ
ครับ
ติดตามรายการก็มาดิครับมาโดยตลอด
ครับ
นะครับ ในวันนี้โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ครับ
น้องบอลครับ ขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านทุกคนที่ติดตามเรา
ขอบคุณนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อดูทางทีวีหรือทางออนไลน์ทุกช่องทาง
ครับ ครับ
ครับ
ใครที่ยังรักพวกเราอยู่ขอให้รักตลอดไป เสพพวกเราได้
ครับ
มีความสนุกตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ครับ
ตั๊ก
นะครับ ก็อ่าในปีนี้นะครับไม่ว่าคืออ่าจะคิดอะไรนะฮะ
ครับ
ก็ขอให้สุขสมหวังนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างกันเลยนะครับผม
ครับผม ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
นะฮะ
อ่าพี่หลุยครับ
อ่าแล้วขอให้ทุกท่านนะครับที่อ่าเป็นแฟนคลับพวกเราหรือว่าพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับขอให้มีความสุขกับพวกเราแล้วก็พวกเราก็จะสรรสร้างความสุขให้ท่านตลอดไปครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
ครับ
ก็รวยเงินรวยสุขภาพทุกขันทุกสุขครับผม
อะไร พูดดีๆพูด
ไอ้นาย
อยู่ตั้งนานก็ไม่นึกคำ
ดี
ถ้าเราอยู่ด้วยกันตลอดจะไม่ตะกุกตะกัก
พูดเรียงคำพูด
มันจะราบ
ใช่
ไม่ใช่
รื่นไม่ต้องมาเกรงไง
มันจะขำพี่มันจ้องตาผมแบบ
มึง มึงกินไข่สี่ไฟปะเนี่ย
สี่ใบ
เอาดีๆนายอวยพรดีๆ
ๆใครผีไฟ
โอ้ยพอดีๆ
ดีๆ ดี
ขอให้ทุก
อย่าให้มีสะดุดเร็วๆ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับผมรวยเงินรวยสุขภาพครับผม
ครับ
ๆอ่
เออ
นี่อ่าน้องแจ๊
า ได้ละ
ครับผมก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านทุกทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่า
เกี่ยวกับอะไรนะครับผม
ร้อนก็ขอให้มีพัดลม
ครับผม
อ่า
ถ้าหนาวก็ขอให้มีผ้าห่ม
ถูกต้องฮะ
อ่า
ถ้าอยากให้อบอุ่นนี่ก็ ต้อง
เจ เอ พี เอ พี
อ่ะก็ขอรักพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะครับพวกเราก็จะทำสิ่งที่รักของเราส่งไปถึงท่านแบบ
ครับครับ ครับ
แบบนี้แหละครับ
นี้ตลอดไปเช่นกัน
พี่หนุ่ย
อ่า ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับ นะครับ ทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรง พอสุขภาพแข็งแรงแล้ว เราจะได้มีแรงไปหาเงินหาทอง
สัญญาคนดูได้ไหม
ว่า
ว่าปีหกเก้าเนี่ย
อ่า
เรายังจะ เลี้ยงไอ้ต้าเช็คขี้หมาเหมือนเดิมสัญญาคนดูก่อน
อ่าได้จ้ะ
โอ้ยนั่นมันเป็นหน้าที่ประจำพี่อยู่แล้ว
อ่า
นี่
อ่า เลี้ยงเขาแล้วก็ต้องดูแลให้ดี
ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
นะ
โอเค
ผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะ
อ่า
อ่า
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่คร
สวัสดีปีใหม่
ครับ
ับ
นะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
พวกเราทีมงานหกฉากครับเอ้ยเจ๊สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ต้อยมาเร็ว
Happy New Year ครับ
เอ้าอะไรอ่ะ